สวัสดีครับพี่น้องครับ ยามเย็นวันนี้เราก็พามาดูเป็ดไก่ครับ ที่เราเลี้ยงไว้ครับ ตอนนี้เขาก็รออาหารนะครับ ให้เวลาครับ ให้เวลาอาหารของเขาแล้วครับเขาก็มารอกันนะครับ พี่น้องเนี่ยฮะ เนี่ยรอคอยครับ เมื่อไหร่เจ้านายจะ ให้อาหารครับพี่น้องเนี่ยรวมถึงเป็ดไข่ด้วยครับ เราปล่อยอิสระเลย เนี่ย ไก่อารมณ์ดีครับ ปล่อยทั้งวัน จะไข่ก็ไข่จะกินก็กินนะฮะ เนี่ย นั่งรอไปก่อน บางคนรอไม่ไหวก็นั่งเล่นเลยนะฮะนี่ ในเล้ายังมีนะครับพี่น้องนู่นนู่น เห็นไหม ในเล้านะครับเห็นไหม เนี่ยในเล้าก็ยังมีนะฮะ เลี้ยงยังไงให้ได้ขนาดนี้ครับแพร่พันธุ์ได้ขนาดนี้ นะฮะเห็นไหมฮะในเล้านู่นฮะ กำลังจะฟักไข่อยู่ใช่ไหมฮะ เนี่ยตัวนี้ฟักไข่อยู่ครับเนี่ย ไข่ตัวนี้ก็อีก13 ฟองนะครับ ไข่เป็ด ฟักดีมากนั่นใส่หางด้วย <laughs> นี่13 ฟองครับตัวนี้ครับ อีกรังหนึ่งก็5-6 ฟองครับ ที่อยู่คู่กันนะครับ บรรยากาศเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ครับ นี่ฮะใกล้เวลาแล้วครับเคารพธงชาติหลังจากนั้นเราก็ให้อาหารเขาครับ ครับสวัสดีครับ